จากปัญหาคนในชุมชนมีความเสี่ยงและป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD เพิ่มขึ้น พบร้านชำจำหน่ายยาอันตรายและพบสารปนเปื้อนในอาหารสดที่จำหน่าย ปัญหาดังกล่าวส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิต ด้วยเหตุนี้จึงได้ดำเนินโครงการชุมชนบ้านหนองหิน รู้เลือกใช้ ยาผลิตภัณฑ์สุขภาพ อาหารปลอดภัย สมุนไพร กายใจเป็นสุข หยุดยั้ง NCD ด้วยวิถีบวร.ร.ขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ทั้งนี้ได้เลือกพื้นที่หมู่บ้านหนองหินตำบลโคกก่อ จังหวัดมหาสารคาม ในการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ และภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำหลักสูตรในการให้ความรู้แก่ชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งเป็นอาวุธทางปัญญา ในการป้องกันภัยจากผลิตภัณฑ์สุขภาพในเบื้องต้น พร้อมทั้งลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย และผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ลงสำรวจและเฝ้าระวังการจำหน่ายยาชุด และผลิตภัณฑ์สุขภาพผิดกฎหมายในชุมชน จัดมหกรรมประกวดบุคคลต้นแบบ 5 ไอดอล คุ้มครองผู้บริโภค เพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพประกอบด้วย นักเรียนต้นแบบ โรงเรียนต้นแบบ บุคคลต้นแบบ พระภิกษุต้นแบบ และร้านชำต้นแบบ โดยภายหลังจากการดำเนินโครงการปรากฏว่าชาวชุมชน มีความรู้ความเข้าใจสามารถเลือกตัดสินใจบริโภค ยา ผลิตภัณฑ์สุขภาพ อาหาร และสมุนไพรที่ปลอดภัยได้ มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารหวานมันเค็ม ยิ่งไปกว่านั้น การประสานบ้านวัดโรงเรียนและโรงพยาบาล ยังได้สร้างความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย